สวัสดีครับ วันนี้เรามีการ์ดจอตัวใหม่นะครับ จากทางค่าย Gigabyte นะครับ มาทำการแกะกล่องแล้วก็ทดสอบประสิทธิภาพให้ดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นอื่นใดไม่ได้ครับ มันคือ GeForce RTX 3080 นั่นเองนะฮะ โอ้โห ตัวนี้เรียกว่าการ์ดจอตลาดแตกนะฮะ มาแรงแซงทางโค้งนะฮะ ของขาดตลาดหายากมากเลยครับ กว่าที่ช่องเราจะได้มานี่ก็ตบตีแย่งชิงกันอุตลุดอยู่เหมือนกันนะครับ สุดท้ายเราก็ได้มาครอบครองแล้วนะฮะ เป็นของ Gigabyte นะครับ ผมเลือกตัวนี้แบรนด์นี้โดยเฉพาะเลยนะฮะ ค่ายอื่นก็ดีนะฮะ แต่ผมชื่นชอบแบรนด์นี้เป็นพิเศษนะฮะ จากประสบการณ์ส่วนตัวใช้มาแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะครับเรามาดูที่แพ็กเกจกันก่อนดีกว่านะฮะ หน้าตานี่ก็คล้ายๆกับกล่องหน้าตาก็คล้ายๆรูปรุ่นเดิมนะฮะ ข้างหน้าก็จะมีฟีเจอร์หลักๆนะฮะ มี RGB นะฮะ Fusion 2.0 นะฮะ WindForce นะฮะ เป็นรุ่น OC Edition นะครับ รับประกันเพิ่มเป็น 4 ปีนะฮะ แต่ว่าต้องไปทำการลงทะเบียนนะครับ รอบๆมีอะไรไหม ข้างๆก็เป็น Serial Number นะครับ ด้านหลังครับก็มีการบอกคุณสมบัติเด่นนะฮะรุ่นของตัว GeForce นะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่นลืมบอกรุ่นใช่ไหมฮะ ตัวนี้เป็นรุ่น Gaming OC นะฮะ GeForce Gaming OC Memory 10 กิกนะฮะ แหมให้น้อยไปหน่อยนะสำหรับเกม สำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจว่าโอ้แรม 10 กิกมันจะพอเล่นเกม 4K หรือเปล่านะครับ ก็รออีกหน่อยก็ได้นะครับ ช่วงนี้ของขาดอยู่แล้วนะฮะ รออีกสักปีหนึ่งนะฮะซุปเปอร์ก็น่าจะออก <laughs> นะฮะใครรอไม่ได้ก็จัดเถอะผมว่ามันเหลือเฟือนะสำหรับผมเนี่ยซื้อมาใช้กับเกม 2K นะฮะ 1440p นะฮะฉะนั้น 10 กิกผมคิดว่าน่าจะเหลือเฟือนะครับ ในส่วนของสเปคนะฮะตัวใบพัดนะพัดลมมี 3 ตัวนะครับ ขนาด 80 มิลและ 90 มิลนะครับ 80 มิล 2 ตัวนะฮะ 90 มิลตัวหนึ่งนะครับ ทิศทางการหมุนนะฮะตัวกลางเนี่ยจะหมุนสลับกันเพื่อให้ลมเนี่ยมันหมุนไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเราหมุนทวนเข็มไปทุกๆอันเนี่ยนะฮะตรงจุดนี้มันจะชนกันเพราะเวลาพัดลมด้านซ้ายหมุนขึ้นใช่ไหมฮะพัดลมตัวกลางมันจะตีลงฮะลมมันจะปะทะกันแล้วมันจะเกิด turbulence นะฮะตัว copper plate นะฮะที่ตัวระบายความร้อนมายัง heat pipe นะฮะก็ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ มีการ extend นะครับตัว heat sink ออกมาเพื่อระบายความร้อนเป่าขึ้นมา แต่ไม่แน่ใจว่าพอมันเป่าปุ๊บ มันจะไปโดนกับตัว CPU ไม่รู้ CPU จะร้อนขึ้นหรือเปล่านะอย่าต้องมาทำการ test กันดูนะครับ ไฟ RGB 2.0 นะครับ ด้านหลังฮะเป็น Metal Back Plate นะฮะเพิ่มความแข็งแรงนะฮะแล้วดูแล้วก็ดีไซน์สวยงามมากนะครับ รุ่นนี้นะครับต่างจากตัว ต่างจากตัว Founder Edition ยังไงนะฮะ ตัวสเปคหลักๆเนี่ยที่เหมือนกับ Founder Edition ผมข้ามไปเลยแล้วกันนะฮะ ฟีเจอร์ที่ต่างกันนะฮะก็คือแน่นอนเมื่อมันเป็น Custom Card นะครับ Speed ครับความเร็วในการประมวลผลเนี่ยมันก็ถูก boost ขึ้นมานะฮะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์นะฮะ ถ้าเป็นตัว Reference Card หรือตัว Founder Edition เนี่ยก็อยู่ที่ 1,710 เมกะเฮิรตซ์นั่นเองนะครับเอาละครับเราก็สาธยายสเปคกันมาพอสมควรนะครับ ผมว่าถึงเวลาที่เราจะต้องแกะกล่องกันแล้วล่ะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมเชื่อว่านะฮะหลายคนเนี่ยที่สนใจการ์ดตัวนี้ก็คง ดูสเปคกันมาอยู่แล้วนะฮะ ฉะนั้นเราสเปคในส่วนของสเปคเราไปเร็วๆกันเลยแล้วกันนะครับโอ้โห เปิดออกมาแล้วฮะกล่องสีดำสวยงามมีโลโก้ Gigabyte อยู่นะฮะไม่รู้เห็นไหมน่าจะเห็นนะครับ เห็นแล้วนะฮะโอเค สวยงาม เปิดกันเลยดีกว่าครับ เปิดจากด้านไหนแล้วเนี่ย ด้านนี้ <laughs> โอ้โห เปิดออกมามีอะไรบ้างครับ มี โปสการ์ด1ใบ โอ้โห สมัยนี้ยังส่งโปสการ์ดสวยเลยนะฮะ Gigabyte สีดำเท่มากเลยนะครับ ข้างในจริงๆมันมี ใบเสร็จนะฮะจากร้านค้า จริงๆมันไม่อยู่ในนี้นะมันอยู่นอกกล่องผมจับยัดมันเข้าไปนะฮะ ก็มี คู่มือนะฮะ graphic card quick guide สมัยนี้ก็ไม่มีใครเขาดูกันแล้วล่ะเนาะ ไปแล้วก็มี แผ่นโปสการ์ดมาใบหนึ่งนะฮะ บอกว่ารับประกัน 4 ปีให้ไปลงทะเบียนสินค้าในเว็บไซต์นะฮะ จริงๆการ์ดมันรับประกันอยู่ 3 ปีนะฮะ ถ้าลงทะเบียนเพิ่มเนี่ยก็จะเพิ่มเป็นอีก 1 ปีก็เป็น 4 ปีด้วยกันนะฮะ ถือว่า สุดจริงๆนะครับ การ์ดรับประกัน 4 ปีนี้ผมว่าครอบคลุมอายุการใช้งานเลยนะฮะ เพราะตัวเก่าของผมเนี่ย GTX 1080 ใช้มาตั้งแต่ออกวันแรกเหมือนกันนะฮะ จนถึงวันนี้ สภาพยังดีอยู่เลยไม่ต้องเคลมอะไรเลยนะฮะ เปิดออกมาแตนแตนแตนเจอการ์ดนอนอยู่ครับ สวยมาก ขนาดยังไม่แกะถุงนะฮะ ด้านหลังครับ มีซีลนะฮะ ซีลมาอย่างดี มาแกะเลย ปืด อ้อซีลขาด ขาดแล้วฮะ เรียบร้อย มันแกะมันก็ต้องขาดสิ ถ้าไม่ขาด มันก็ไม่แกะ <laughs> พูดอะไรของเองเนี่ย เอานะครับ ปรับออกมาฮะ นี่ตัวการ์ดครับ โอ้โหถ้าได้จับนะฮะ คุณ จะรู้สึกได้ถึง คุณภาพของวัสดุนะฮะ น้ำหนักนี่หนักใช้ได้เลยนะครับ มีตัวจุกยางปิดมาครบนะครับ ด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวผมเอากล่องออกมีอะไรไหมฮะในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับบอแบนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เก็บกล่องก่อน เพื่อจะได้ ไม่เกะกะ การแกะกล่องของเรา ขอเวลาจัดสักครู่ เอาละครับ นี่ฮะตัวการ์ดครับ ก็พัดลม 3 ใบพัดนะฮะหมุนกันคนละทิศทางนะฮะ ด้านบนฮะเป็น RGB ไฟ RGB นะฮะตรงนี้ 2 ตัวนะครับ มีนี่สายไฟอะไรเนี่ยพาดมา 1 เส้นนะครับ heat pipe นี่โอ้โหค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะ ใช้ ไฟ 8 พิน 2 เส้นนะครับ ด้านข้างมีพอร์ตอะไรบ้างเอ่ยขอดูหน่อย มีพอร์ต HDMI 2 พอร์ต Display port 3 พอร์ตนะฮะนี่เป็น Display 3 พอร์ตนี่เป็น HDMI นะฮะ ด้านหลังครับ อ๋อตรงด้านนี้ มีสกรีน Gigabyte GeForce RTX Gigabyte นะฮะแล้วก็มี Serial Number นะครับ วัสดุดูดีมากนะฮะ ตรงนี้ที่เขาเป็น Extend Heat Sink ขึ้นมานะครับพัดลมตัวที่3เนี่ยมันจะเป่าทะลุออกมาตรงนี้ด้วยซึ่งตรงนี้เวลาเราสอดขึ้นไปกับ เคสนะฮะกับตัวเคสเรานะฮะมันจะไปตรงที่ ไม่แรมก็ CPU นะฮะแถวๆนั้นนะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันว่า ลมที่มันตีออกมาเนี่ยมันจะ ทำให้ CPU เราร้อนขึ้นหรือเปล่านะครับ เอาละครับตัวการ์ดจอก็ มีประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราขอเวลาไปประกอบร่างกันสักเล็กน้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบการเล่นให้ดูกันนะครับรอแป๊บหนึ่งครับ
Free for all. You're on your own.
We've got a UAV on station, ready for flyover.
UAV entering the AO. Be advised, UAV is bingo fuel.
Got a sentry gun on station. Keep fighting, we got this. Got a VTOL on station, ready to deploy. Enemy personal radar in the air.
Striker 3-3 arriving on station.
Stand down, lads. They've had enough for one day.
Oh my God. Hello.
Are you kidding?
I'm looking.
Traveling to Route 66. Prepare to attack. Select your hero.
Damage increased.
5,
Good choice.
4, 3, 2, 1. Attack commencing.
Letting off.
Escort the payload.
Barrier in place. Payload secure. Move out. Target down.
Barrier is about to break.
Anyone need some healing? Healing spy.
Enemy now already.
Team, heal up here. It gets better with age.
Not the end.
Activating the barrier.
Help me.
The war goes on. I've got you in my sights. Target ritual.
You're powered up. Get in
I'm not a young man anymore.
The payload moves towards its predicted outcome.
Come here and get stabilized.
Push payload, push payload.
Biotic field activated. Anyone need some healing? Not dead yet.
30 seconds remaining.
Push the attack now. We're gonna lose.
Taking on. You'd better learn quickly if you want to keep up.
Barrier in place.
Going through. Name.
Get over here, heal up.
Nano is ready to deploy.
I've got you in my sights.
You're powered up. Get in there.
Resistance neutralized. Payload secure. Move out. Get out of my way or I'll run you over.
Adjusting angle of attack.
The war goes on.
Enemies in our orbit.
Come here and get stabilized.
Back in my day, we'd have this payload delivered already. Get over here and heal up.
My shots find their mark. Duplicating signal.
Barrier unstable.
60 seconds remaining.
Come here and get stabilized. I've got you in my sights.
You're powered up. Get in there.
I'm feeling unstoppable. Holy
So that's how you did that.
Anyone need some healing?
Adjusting angle of attack. 30 seconds remaining.
Executing
The payload has reached.
Escorting the payload. Walk along.
Get over here and heal up.
Target destroyed.
Not dead yet. Tactical visor ready for deployment. Heal up here.
Escorting the payload.
Surrender to my will.
You're powered up. Get in there.
30 seconds remaining.
Come here and get stabilized.
10 seconds.
Anyone need some healing?
Update, target destroyed. Ha! Locking on.
This old dog's learned a few tricks.
Adjusting angle of round one. Complete. Score 2-0. Switching sides.